การปฏิบัติงานนั้นไม่ว่าจะปฏิบัติงานใดย่อมมีปัญหาย่อมมีอุปสรรคคือปัญหาและอุปสรรคนั้นเป็นบททดสอบและบททดสอบนี้จะเป็นบทเรียนและสิ่งที่จะเพิ่มความสามารถให้แก่ท่านมีอะไรก็ปรึกษากันหาข้อมูลที่ถูกต้องและปฏิบัติด้วยความรอบคอบทันการสมกับสถานการณ์และเหตุผลพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่คณะรัฐมนตรีเนื่องในโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับตำแหน่งเมื่อวันที่ 19 ธันวาคม พุทธศักราช 2559 สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังนี่คือรายการสยามานุสติธรรมะวันอาทิตย์ตรงกับวันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 ตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 12 ปีชวด ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรอาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานครและดิฉันอิสราวรรณหาวารีทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะสำหรับวันนี้นำเสนอเรื่องคารวตาการแสดงความเคารพค่ะท่านผู้ฟังคะอันความเคารพหนึ่งความอ่อนน้อมถ่อมตนหนึ่งความสันโดษหนึ่งความกตัญญูหนึ่งการฟังธรรมะตามกาลหนึ่งนี้เป็นมงคลอันสูงสุดการเคารพบุคคลข้อธรรมะและสิ่งที่ควรเคารพนั้นมี6ประการใหญ่ๆคือพุทธคารวตาความเคารพในพระพุทธองค์หนึ่งธรรมคารวตาความเคารพในพระธรรมหนึ่งสังฆคารวตาความเคารพในพระสงฆ์หนึ่งสิกขาคารวตาความเคารพในการศึกษาอบรมตนหนึ่งอัปปมาทคารวตาคือความเคารพในความไม่ประมาทหนึ่งและปฏิสันถานคารวตาคือความเคารพในปฏิสันถานหนึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นทรงเป็นผู้ตรัสรู้พระธรรมวิเศษได้แก่พระอริยสัจสี่คือความจริงอย่างประเสริฐในเรื่องของทุกข์กล่าวคือทรงมีพระปัญญาอันเห็นชอบในทางเจริญและทางเสื่อมแห่งชีวิตตามที่เป็นจริงด้วยพระองค์เอง ทรงเป็นผู้มีความประพฤติปฏิบัติที่ดีที่ชอบ ทรงมีพระทัยที่บริสุทธิ์ผ่องแผ้วจากสัพพกิเลสตัณหาอุปาทานโดยสิ้นเชิงและทรงมีพระเมตตาพระกรุณา กรุณาคุณต่อสัตว์โลกทั้งหลาย จึงไม่ทรงเก็บงำพระธรรมวิเศษที่ทรงปฏิบัติได้ถึงบรมสุขไว้เฉพาะพระองค์ ทรงออกแนะนำสั่งสอนสัตว์โลกที่พอมีอุปนิสัยที่จะรับรู้เรียนรู้ในพระธรรมได้ผู้เคารพนับถือในพระพุทธเจ้าย่อมได้ทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐนำตนไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุขแต่ส่วนเดียวความเคารพในพระพุทธเจ้าจึงเป็นมงคลอันประเสริฐสูงสุด ส่วนพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั้นเป็นข้อปฏิบัติให้รู้แจ้งเห็นจริงในสัจธรรมว่านี่คือทุกข์นี่คือเหตุแห่งทุกข์นี่คือสภาวะที่ทุกข์ดับเพราะเหตุดับและนี่คือหนทางปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ได้จริงแท้แน่นอนกล่าวโดยย่อก็คือข้อปฏิบัติให้ถึงความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุขและข้อห้ามมิให้ปฏิบัติเพราะเป็นทางให้ถึงความเสื่อมเป็นโทษเป็นความทุกข์เดือดร้อนใครผู้ใดได้รับรู้และได้เรียนรู้โดยการศึกษาและปฏิบัติพระสัทธรรมของพระพุทธเจ้าด้วยดีก็จะได้รับผลเป็นความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุขในชีวิตได้จริงและจะเห็นผลได้ด้วยตนเองไม่เลือกกาลเวลา พระสงฆ์คือหมู่ชนได้แก่หมู่พระภิกษุสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ศึกษาและปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตรงตามพระสัทธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้วมีศีลาจารวัตรที่งดงามเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้อื่นและได้แนะนำสั่งสอนสาธุชนผู้สนใจในธรรมให้ศึกษาและปฏิบัติธรรมได้ผลดีตามพระสงฆ์นี้ นี่แหละที่เป็นผู้สืบบวรพระพุทธศาสนาด้วยดีต่อต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้ ก็นับเป็นบุคคลผู้ควรเคารพนับถือเชื่อฟังและปฏิบัติตามเพราะมีแต่จะชักนำเราให้ได้เข้าใกล้พระรัตนตรัยให้ได้รับรู้เรียนรู้จนถึงรู้แจ้งแทงตลอดในพระสัทธรรม และได้ปฏิบัติพระสัทธรรมให้ถึงความเจริญรุ่งเรืองและสันติสุขสำหรับตนตามรอยบาทพระพุทธองค์ได้ ความเคารพในพระสงฆ์จึงเป็นมงคลอันประเสริฐสูงสุด เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายพึงทราบมงคลข้อคารวะคือความเคารพนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเคารพในพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ผู้ทรงคุณธรรมสูงคือผู้ทรงศีลทรงธรรมนั้น มีแต่จะยังความเจริญรุ่งเรืองและความสันติสุขให้เกิดมีแก่ตนอย่างเดียว สิกขาคารวตา ความเคารพในสิกขา คือการเอื้อเฟื้อเอาใจใส่การศึกษาอบรมตน ในศีล สมาธิ และปัญญา รวมเรียกว่าไตรสิกขา ให้เจริญถึงอธิศีลสิกขา คือการศึกษาอบรมในศีลอันยิ่ง โดยการสังวรระวังในศีลและอินทรีย์ ให้ความประพฤติปฏิบัติทางกายและวาจาเรียบร้อยดี ไม่มีโทษ เป็นศีลวิสุทธิ์ คือความหมดจดแห่งศีล อธิจิตตสิกขา คือการศึกษาอบรมในจิตตะอันยิ่ง โดยการเจริญภาวนาสมาธิถึงฌานจิต อันเป็นธรรมปฏิบัติเครื่องกำจัดกิเลสนิวรณ์ออกจากใจ เป็นจิตตวิสุทธิ คือความหมดจดแห่งจิต อันจะเป็นไปเพื่อการเจริญปัญญารู้แจ้งในสภาวธรรม หรือสัจธรรมตามที่เป็นจริง การอบรมปัญญาให้เห็นแจ้ง รู้แจ้งในสภาวธรรม และในอริยสัจธรรมตามที่เป็นจริง ชื่อว่าอธิปัญญาสิกขา อันมีนัยยะอยู่ในอริยมรรคมีองค์8นี้ เป็นทางแห่งความบรรลุมรรคผลนิพพาน ที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวง และเป็นที่บรมสุขได้อย่างถาวร ตามระดับภูมิธรรมที่ปฏิบัติได้ การเคารพในสิกขาคือในไตรสิกขา กล่าวคือในศีล สมาธิและปัญญา อันมีนัยยะอยู่ในอริยมรรคมีองค์8ย่อมเป็นมงคลอันประเสริฐสูงสุดด้วยประการฉนี้ อัปปมาทคารวตา การเคารพในความไม่ประมาท ณ ที่นี้หมายถึงการเห็นความสำคัญ เห็นคุณค่าของความไม่ประมาทว่า เป็นทางให้ปลอดภัย เป็นทางที่ไม่ตาย ดังบาลีพระพุทธภาษิต มีมาในขุททกนิกายธรรมบทว่า อัปปมาโท อมตังปะทัง ความไม่ประมาทเป็นทางไม่ตาย อัปปมัตตา นะมียันติ ผู้ไม่ประมาทย่อมไม่ตาย ปมาโท มัจจุโนปะทัง ความประมาทเป็นทางแห่งความตาย เยปมัตตายถามตา ผู้ประมาทเหมือนคนที่ตายแล้ว ผู้ไม่ประมาทในธรรม คือสนใจใฝ่ใจในการศึกษาอบรม ปฏิบัติธรรม ย่อมเป็นผู้ไม่ตาย คือย่อมไม่ตายจากคุณความดี ย่อมเป็นผู้ทรงศีล ทรงธรรม และย่อมไม่ตายจากผลของกรรมดี คือย่อมได้รับผลดีจากกรรมดียิ่งยิ่งขึ้นไป จนถึงอมตะธรรม คือมรรค ผล นิพพาน ซึ่งเป็นธรรมะที่ไม่ตาย ท่านผู้ฟังที่เคารพ นี่คือรายการสยามานุสติ ธรรมะวันอาทิตย์นี้ ที่นำเสนอในเรื่อง คารวตา การแสดงความเคารพ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ในการสร้างแรงจูงใจในการฝึกฝนพัฒนาตนเอง เพื่อความสำเร็จเป้าหมายในชีวิตค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการและติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ www.isoc.go.th เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำ วันนี้ที่จดจำ วันที่ 15 พฤศจิกายน เป็นวันที่ 319 ของปี หรือวันที่ 320 ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรโกเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก 46 วันในปีนั้น วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2416 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงจัดให้มีพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอีกครั้ง เมื่อพระองค์ทรงบรรลุพระราชนิติภาวะแล้ว และทรงผนวดเป็นพระภิกษุเป็นเวลา2 สัปดาห์ นับจากนั้นมาก็ทรงพระราชอำนาจเด็ดขาดในการบริหารราชการแผ่นดิน วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2463 การประชุมสมัชชาใหญ่ของสันนิบาตชาติจัดขึ้นเป็นครั้งแรกณนครเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยมีสมาชิกก่อตั้ง 41 รัฐ วันที่ 15 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2481 พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล เสด็จนิวัตประเทศไทยเป็นครั้งแรกหลังเสด็จขึ้นครองราชย์ขณะมีพระชนมายุ 13 พรรษา เสด็จทางเรือถึงเกาะสีชัง ก่อนประทับเรือหลวงศรีอยุธยาเข้าสู่กรุงเทพมหานครที่ท่าราชวรดิต
ในชีวิตของคนทุกคน ต้องเคยผ่านร้อนและหนาวและพบเรื่องราวบางอย่างที่ฝังใจ ทุกครั้งที่เธอปวดร้าวหมดสิ้นกำลังจะก้าวเดินไป วันเวลาที่แสนมืดมนก็คงจะเดินผ่านไป ช้าๆจนเธอเองลืมนึกไปว่าได้เดินมาไกลเท่าไร จนเธอเองมองข้ามบางอย่างนั่นคือพลังแกล่งกล้าในใจ ที่ยังฝังอยู่ในจิตใจลึกๆมานาน และในวันนี้เธอนั้นจงอย่า ยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลังในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหาใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง บนถนนที่คนก้าวเดินย่อมเป็นดังภาพสะท้อนให้เห็นละครที่ต่างชีวิตไป ทุกครั้งที่เธอหมดหวัง หมดสิ้นกำลังท้อแท้ในใจ เธอจงมองดูภาพผู้คนที่อยู่เดียวดายด้วยความอ้างว้าง เธอจงมองไปนอกหน้าต่างจะเจอความจริงมากมาย คงจะทำให้พบคำตอบว่าบนทางเดินที่แสนยาวไกล ทุกชีวิต ต้องเดินออกไปเพื่อสู้ความจริง และในวันนี้เธอนั้นจงหยัดยืนและลุกขึ้นอีกครั้ง ด้วยพลัง ในหัวใจ อย่าไปยอมแพ้ให้กับปัญหา ใดๆ จงพร้อมจะอดทนก้าวไปสู่หนทางที่ฝันใฝ่ด้วยตัวเอง ให้เธอได้รู้นี่แหละใจของคนที่แท้ยังยิ่งใหญ่ตราบใดความหวัง ยังไม่จางหายไปเมื่อนั้นใจจะไม่แพ้
พบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพ